รวมใจไทยหนึ่งเดียวค่ะ ตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าช่วยชายแดนไทยกัมพูชา และเยียวยาฟื้นฟูบ้านเรือนค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ รวมใจไทยหนึ่งเดียวในวันนี้นะคะ มีข่าวสำคัญจากแนวชายแดนไทยกัมพูชามาฝากค่ะ โดยทางด้านนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้ออกมายืนยันเสียงชัดเลยนะคะ ว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งประชาชนที่เดือดร้อน จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน ครอบคลุม 7 จังหวัดชายแดนค่ะ รวมกว่า 4,000 หมู่บ้านนะคะ และมีประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ 800,000 คนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้เร่งเบิกจ่ายงบเยียวยาแล้วกว่า 617 ล้านบาทค่ะ ทั้งช่วยครอบครัวของผู้เสียชีวิต 17 ราย ผู้บาดเจ็บ 36 ราย รวมถึงซ่อมบ้านที่เสียหายแล้วเสร็จกว่า 500 หลังค่ะ และยังมีการลดค่าไฟให้กับประชาชนกว่า 2.7 แสนครัวเรือน และช่วยค่าน้ำประปาอีกกว่า 21,000 รายด้วยค่ะ และไม่ใช่แค่นี้นะคะ ทางด้านนายพีรพันธ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ก็ลงพื้นที่มอบเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย ให้กำลังใจกับทหารกล้าที่บาดเจ็บสาหัสจากเหตุปะทะ รวมถึงเตรียมงบกลางอีกเกือบ 10 ล้านบาทค่ะ เพื่อเยียวยาเพิ่มเติม ขณะเดียวกันค่ะ ทีม ปภ. ก็เข้ารื้อถอนและฟื้นฟูสิ่งปลูกสร้างที่เสียหาย เช่น ปั๊มน้ำมันและร้านค้าในพื้นที่ศรีสะเกษค่ะ ร่วมกับทหารและจิตอาสาพระราชทานนะคะ เพื่อให้ชุมชนกลับมาใช้ชีวิตได้เร็วที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการสะท้อนว่ารัฐบาลยืนหยัดเคียงข้างประชาชน และพร้อมดูแลทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจริงๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ การรวมใจไทยหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเจอวิกฤตแค่ไหน ถ้าเรายืนเคียงข้างกัน ประเทศไทยของเราก็จะก้าวผ่านไปได้เสมอค่ะ กุ๊กกิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะ